Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Outerplane นะครับผมสำหรับใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้เปิด Soft Launch บน store นอกทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android แล้วนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้สลับโจมตี ผสมผสานฉาก cutscene ปล่อย skill สุดอลังการจากทีมผู้พัฒนา Epic เซเว่น ซึ่งภายในตัวเกมนะครับ มีทั้งโหมด Adventure Challenge Side Story Arena สุ่มกาชา ระบบกิลด์ภารกิจและอีเวนต์ต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็มีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ เสียงภาคอังกฤษด้วยสำหรับใครที่โหลดตัว เอ พี เค มาแล้วนะครับ นายต้องเข้าไปโหลดข้อมูลภายในอีกนะ ประมาณสามจิกนิดๆ เตรียมพื้นที่ไว้สี่จิกอะเหลือๆนะครับ พอเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมฮะ มันจะมี Stove Login กับ Guest Login แนะนำให้กด Guest Login ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเกม Outerplane กันดีกว่าเนาะว่าภาพจะสวยขนาดไหนนะครับ ลุย โอ้โหจังแจ่ม นี่ครับ จัดทีมต่อสู้เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ ลงได้ทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกัน แล้วก็จะมี skill เนี่ยสามอย่างเนาะวาดไปก่อนเลยแล้วกัน อือหือถือว่าฉากค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ ลองใช้ skill นี้ดูสิ นี่มันนี่มีแอนิเมชันด้วย เร่งความเร็วได้เลยฮะ นี่ ส่วน auto เนี่ยคือมันมีนะ แต่ว่าต้องรอก่อนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเกรดอะเนาะ สี่ร้อย เอ พี อะนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ skill burst ไปอีกทีหนึ่ง burst คูณหนึ่ง อือหือ อือหือ เป็นไง combo คอมจอน อย่างแจ่มฮะ ภาพถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ตัวนี้ทำอะไรได้เนี่ย โอ้โห damage หมู่ฮะ แตกสิครับ รออะไรไม่รู้ เอาละฮะ น่าจะเจอกับบอสแล้วนะ สังเกตอะไรไหมฮะ เวลาเราเดินสู้ตามด่านอะฉากมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดสู้กับบอสอะฉากการต่อสู้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับ วัดก่อนเลยละกัน อืมขอเป็นท่านี้นะโอ้โหเป็นไงครับแอนิเมชันโอ้โหยังแรง บอสเลือดเหลือประมาณหกหลอด โอ้โหเอาเรื่องอยู่กันนะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ล่อโล่หวดครับกระโดดขึ้นไปฟาดอีกทีนึง อือหือฉากแต่ละตัวฮะ เหลือห้าหลอดแล้วแล้วตอนนี้มานาก็เต็มแล้วด้วยพร้อมที่จะปล่อย skill อุ้ยมีลิงก์อะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห สี่ตัว combo เขาเรียก ตายหรือเปล่าดอกนี้ โอ้โห ตายเลยครับ เรียบร้อยฮะ ยังไม่จบ ล่อไปทีนึงแล้วกันแถม แหลก เป็นผุยผง เยี่ยมเลยทีเดียวหลังจากที่สู้กับบอสเสร็จไปแล้วนะครับเขาก็จะแนะนำให้เราไปเล่นเนื้อเรื่องตามด่านก่อนนะเนาะ Adventure มันก็จะมีอยู่สี่โหมดด้วยกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นตะลุยด่านเนาะแล้วก็มี Side Story Challenge มีระบบ Arena ด้วยนะครับลุยตามด่านทั่วไปเลยเนาะเก็บดาวยี่สิบเจ็ดดาวนะครับด่านแรก ลุยเลยละกัน จัดทีมครับนี่ตอนนี้เรามีแค่สองคนเองเหรอเนี่ยนี่สองคนก็เฟี้ยวได้ละครับอันนี้เรียงตามความเร็วอะเนาะเราได้หวดก่อน ขอใช้ skill นี้เลยแล้วกัน จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อือหือ แตก <laughs> อย่างง่าย อันนี้น่าจะเป็นอีนางบอสปะเนี่ย อีนางบอสต้องโดนท่านี้ สไลด์แล้วฟัน ล่อไปประมาณครึ่งหลอดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นตัวฮิวเหรอเนี่ย ฮิวอ่ะอันนี้ฮิว เอานี่ก่อนแล้วกัน ปับ โอ้ท่าอย่างสวย อย่างเท่ผ่านด่านแล้วแรกๆอ่ะมันก็ง่ายอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นไปจนกว่าจะมีระบบสุ่มกาชานะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกง่ายไหม โอ้โหน่ารักอะ ชื่ออะไรอยากรู้เนี่ยตัวเนี้ย ลุยกันต่อฮะกระดานสองอันนี้เป็นระบบชนะธาตุครับจำสีไว้ก็แล้วกันแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าแล้วก็ฟ้าชนะแดงอีกทีหนึ่งเนาะธาตุมืดกับธาตุแสงก็ชนะกันเองนะครับประมาณนี้ เปิดก่อนเขาว่าได้เปรียบ ล่อคู่ ปับ แหลกเอ้ยไอ้นี่ยังอยู่หรือวะเนี่ย ตายซะ บอสหน้าตาตลกดีนะ เปิดด้วย skill นี้สไลด์ครับแล้วก็ฟัน ครึ่งหลอด ยิงแล้วกัน ตึบ อือหือไม่เท่าไหร่ damage เจ้ายังน้อยนิดนัก ตายไปเลยละกัน เสร็จไปอีกด่าน เอ็ม วี พี เค อืมอันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋อตัวละครแจกฟรีครับลิชาเดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวละครใหม่กันดีกว่าเนาะ มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าเกิดเราลงธาตุเดียวกันน่ะสองคนน่ะมันก็จะ มีเอฟเฟกต์ status อะไรเพิ่มสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะน่าจะมี buff ทีมนะเกมเนี่ยนะครับฉันว่าลุยฮะด่านสาม ไฟฟ้าช็อตก่อนเลยแล้วกัน สายเวทนี่ว่าเวทหมู่เลยเนี่ยนอกจากจะมีระบบธาตุแล้วนะครับเกมนี้ก็จะมีสายต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Striker Defender Mage Healer แล้วก็ Ranger นะครับอือหือน่ารักอ่ะนี่เราต้องสู้กับคนน่ารักแบบนี้หรือเนี่ยก็ทำเธอไม่ลง บินไปไหนวะนะ ออกนอก map แล้วมั้ง นี่เจ้าเหมียว หวัดมาอีกทีนึงครับโอ้โหอ้าวเลือดลดแค่เนี้ย ถ้าอลังการเกินเลือดลดกระจึงหนึ่ง เวนได้แท้ ต้องให้พระเอกออกโลงครับ อือหือโอ้โหโคตรถึกเลยว่ะ ดู skill ดิให้เจ้าเหมียวไปสู้ นี่ อุ้ยแรงอย่างแรงอ่ะ มันใกล้ตายแล้ว สไลด์แล้วก็ฟัน ตายซะนางเวน ปับ อุ้ย เหลือก็จึงหนึ่งใช้แมวฆ่า ตับ เรียบร้อยครับอย่างเท่เอาละหลังจากที่เคลียร์บท หนึ่งขีดสี่ ได้ไปแล้วนะครับ recruit ไหนดูซิระบบกาชาเกมนี้ดูซิว่ามันจะให้เราสุ่มกี่ครั้งนะหนึ่งครั้ง น่าจะล็อกตัวฉันว่านะ อือหือ ระดับสองดาวน่าจะเป็นตัวกาก แมเรียนฮะนี่ธาตุน้ำเหมือนเนี้ยได้อีกสิบครั้งนี่หว่าท่านมี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ อ๋อมีทั้งหมดสามตู้ใช่ไหม ลาเพชรตู้เลดตู้เลดลาเพชรน่าจะเก่งอ่ะผมว่านะ โอ้ damage น้ำแข็งเหรอ โอ้โหดูดิ <laughs> ไอตัวนี้น่าจะเก่งครับผมว่านะ damage หมู่ด้วย skill อย่างเท่เลยไหนดูดิจะออกว่า เอาละมาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย อ้าวสองดาว อย่าบอกนะไม่ได้เลยอะ โอ้น่ารักอะฟิเลีย โอ้โหตัวละครแต่ละตัวครับลิลลี่ โล่อย่างใหญ่เลย <laughs> ยูริ อันนี้น่าจะเป็นสาย assassin ป่ะอ๋อ ranger ครับ ริโค โอ้โหไม่ได้ฮะตัวหน้าตู้ครับเนี่ยถ้าเกิดเราเกลือแบบเนี้ยเราก็ไปล้าง cache ลบข้อมูลแล้วก็เข้าเกมใหม่เข้าระบบเกตถ้าใครอยากได้ตัวหน้าตู้แล้วนะรีดีไม่ยากครับเกมนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เราต้องเอาแล้วนะ ในจดหมายแจกอีกพันห้าครับเอาละ ในเมื่อมันให้เพชรเรามานะครับแสดงว่า ไอ ดี หนึ่งอ่ะเราจะสามารถสุ่มได้ยี่สิบครั้งลองเลยแล้วกัน ออกเถอะนะออกเถอะนะ ถ้าออกในคลิปนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบเจ๋งสุดๆ ขอร้องล่ะ โอ้โห ผมว่าเกลือเชื่อไหมมันเป็นฟ้าอย่างเดียวเลยอะ ไอ้ตายเธอตัวเดิมเลยนี่หว่า โอ้โห อย่างเด้งไอ้ตัวนี้ สายแทงครับ โอ้โหตัวละครแต่ละตัวฮะปาร์ตี้อันนี้สาย damage แคร สายฮิว อันนี้ก็น่าจะเป็นสายเวทอะเนาะ ตัวเดิมนี่หว่าลิลลี่สาย Ranger โอ้โหไม่ได้ฮะตัวหน้าตู้ยังเซ็งไหนขอดูซิว่ามีการปรับภาพหรือเปล่านะครับ เอฟ พี เอส High High คิดว่าภาพน่าจะสวยขึ้นนะครับภาษามีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการผูกบัญชีใส่คูปองแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีโค้ดของเกมนี้เลยนะครับปรับภาพ High แล้วแบบสวยขึ้นน่ะคมชัดขึ้นนะครับแล้วก็ลื่นขึ้นมากด้วยสำหรับเกมนี้นะครับได้ลองไปนิดนึงอ่ะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็รี ไอ ดี ไม่ยากด้วยสำหรับเกมนี้ผมไลฟ์แน่นอนใครที่อยากเล่นเกมนี้ไปกับฉันนะรอชมไลฟ์สดได้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้ด้วยละกันอย่าลืมกระดิ่งด้วยหลังจากที่เราดู gameplay ของเกมนี้ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมนี้กันเลยดีกว่าเนาะลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับเมื่อเข้าลิงก์มาแล้วเนี่ยนายจะเจอหน้าแบบเนี้ยแล้วก็โหลดเกมมานะครับ Outerplane เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ห้า เอ พี เค กดดาวน์โหลดมาได้เลยครับแล้วเราก็จะได้ตัวเกมมาเป็นแบบนี้เนาะลากเข้ามาใส่ emu ได้เลยครับส่วนตัวเนี่ยฉันใช้ BlueStacks Pi หกสิบสี่ บิตอยู่นะครับแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้เลยไม่ต้องมุด VPN ใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เกม Outerplane เนี่ยยังเป็น Soft Launch อยู่นะครับเลยมีแค่ภาษาอังกฤษเดือนหน้าก็จะเข้า store ไทยนะครับคิดว่าน่าจะมีภาษาไทยเข้ามาด้วยแต่ฉันแนะนำนะเล่นตอนเนี้ยไปก่อนจะดีกว่านะครับเราจะได้รู้ข้อมูลตัวละครว่าตัวไหนเก่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับพอเวลาเกมเนี่ยมันเข้าไทยทีนึงอ่ะทีเนี้ยมันก็จะทำให้เราอ่ะเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าตัวละครไหนเก่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ